หน้าสด no app นะคะ จะมารีวิวตัวนิสิตเซรั่มนะคะ เซรั่มเกลือหิมาลายันนี่เองนะคะ ก็คือจากที่ตัวเองอ่ะก็ลองได้ข่าวมาว่าไอเกลือตัวเกลือหิมาลายันเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ว่าช่วยลดฝ้ากระอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เลยลองไปหาดูแล้วก็ไปเจอตัวเนี้ยที่ watsons นะคะ จากตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาผิวหน้าเยอะมากทั้งริ้วรอย แล้วก็เป็นจุดด่างดำเต็มหน้าเลยนะคะ คือไม่เคยที่จะออกบ้านโดยที่แบบ no makeup อะเอาจริงทีนี้เนี่ยพอตัวเนี้ยไปลองใช้มาได้2 อาทิตย์นะคะ work มากจริงคือเนี่ยเดี๋ยวอ้อมให้ดูตัวนี้นะ คือแล้วทีนี้หน้าตามันคือเป็นเซรั่มมันคล้ายๆออกนมๆนิดนึง คือเนี้ยนี่คือหยดเซรั่มมันจะเป็นแบบนี้ นะคะ เนี่ยแค่เนี้ยใช้แค่ตอนเช้าก่อนนอนพอตื่นมาหน้ามันจะเป็นแบบใสๆเด้งๆอะค่ะช่วยได้มากเลยจากคนที่แบบเป็นผิวแบบหน้าคล้ำๆรอยจุดด่างดำรอยสิวริ้วรอยเต็มหน้า เป็นคนที่ผิวแห้งขาดน้ำตัวเนี้ยช่วยตอบโจทย์มาก ดูใกล้ได้นี่คือ no makeup นะ ไม่ได้แต่งเลยค่ะ ชอบตรงไหนว่าไม่มีน้ำหอม คือปกติถ้าเกิดใช้อะไรที่มันหอมๆมากๆเนี่ยจะคันหน้า ยิบยิบยิบคือตัวเนี้ยดีมาก คือไม่มีน้ำหอมเลย แล้วก็มันไม่มีสารอันตราย ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำมัน ใช้สารสกัดที่เป็นธรรมชาติจริงๆ ก็คือใช้ตัวเกลือหิมาลายันนะคะ แล้วก็ราคาตัวนี้ก็คือแค่ 290 บาทนะคะ หาซื้อง่ายมากไปแค่ที่ watsons นะคะ แนะนำมากเลยค่ะตัวนี้นะคะ นิสิตเซรั่มนะคะ เซรั่มเกลือหิมาลายันค่ะ